Z T V.
บริษัท โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด เปิดโครงการ Toyota Young Engineer Car Contest Start Passion ปั้นไอเดีย ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อมุ่งเดินหน้าสนับสนุนศักยภาพคนรุ่นใหม่ ผ่านการเชิญชวนคณะนิสิตนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วประเทศ ร่วมประกวดออกแบบชุดแต่งรถยนต์ที่ผสานดีไซน์สวยงามโดดเด่น มีเอกลักษณ์พร้อมหลักอากาศพลศาสตร์ที่เหมาะสม ชิงทุนการศึกษารวมมูลค่ากว่า หกแสน บาท ในกิจกรรมครั้งนี้ โตโยต้าได้นำรถยนต์ยอดนิยม สอง รุ่น ได้แก่ Yaris ATIV รถยนต์แบบซีดาน สี่ ประตู และ Yaris Cross รถยนต์แบบ เอส ยู วี ห้า ประตู มาเป็นโจทย์หลักในการออกแบบค่ะ โดยเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้แสดงศักยภาพทางวิศวกรรม ควบคู่กับแนวคิดเชิงสร้างสรรค์ เพื่อสะท้อนถึงไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ และสามารถต่อยอดสู่ธุรกิจหรือนวัตกรรมด้านยานยนต์ได้ในอนาคตค่ะ โดยมีมหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วประเทศจำนวน เจ็ด แห่งเข้าร่วมกิจกรรม นอกจากทุนการศึกษาแล้วมีโอกาสพิเศษในการเข้าร่วมหลักสูตรอบรมขับขี่จาก Toyota Gazoo Racing Academy Thailand เพื่อพัฒนาทักษะด้านยานยนต์อย่างรอบด้าน โตโยต้าเชื่อมั่นว่าแนวคิดสร้างสรรค์จากคนรุ่นใหม่ในวันนี้คือพลังขับเคลื่อนอุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศไทยในอนาคตค่ะ